โยทุกคนสวัสดีคุณผู้ชมให้ก็เรื่องให้ทุกคนจากอัสเซโบ Channel นะครับผมและในวันนี้เราเนี่ยก็มาอยู่กันใน Mobile Legends อีกเช่นเคยนะคลิปนี้ครับผมเนี่ยจะมาแนะนำห้าตัวละครที่เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับทุกคนจะมีตัวไหนบ้างเราไปดูกันเลยนะหมายเหตุนะคลิปนี้จะตามความเห็นส่วนตัวของผมแล้วก็ประสบการณ์การเล่นของผมเท่านั้นนะฮะหากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะตัวละครตัวแรกนะผมจะเริ่มจาก offlane กันก่อนนะกันนะผมแนะนำตัวนี้ฮะกวินมีเนียนะก็จะบอกว่าพี่ทำไมถึงแนะนำตัวนี้ให้มือใหม่ล่ะครับตัวนี้มันออกจะเล่นยากนะพี่คือสำหรับผมนะตัวนี้มันเล่นไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะตัวน้องแกนะเข้าใจค่อนข้างจะง่ายนะแล้วก็เล่นค่อนข้างจะง่ายนะไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะเรามาดูความสามารถของน้องแกกันดีกว่านะฮะ passive นะการใช้ skill โดนศัตรูหรือการโจมตีปกติโดนศัตรูนะได้รับเกจมาหนึ่งหลอดนะโดยหากสะสมครบสามหลอดนะการโจมตีปกติครั้งต่อไปจะเป็นการพุ่งไปหาศัตรูนะฮะพร้อมฮิวเลือดตัวเองนะฮะแล้วก็ไม่พอนะฮะน้องแกสามารถสร้าง stack บนศัตรูได้ด้วยนะโดย stack นั้นเนี่ยจะมีผลกับ ultimate โดยตรงนะฮะถ้าหากสะสมครบสาม stack นะ ultimate นะสามารถยกศัตรูได้โดยที่ไม่ต้องใช้ skill สองเลยนะส่วน skill ที่หนึ่งนะทำการยิงลูกบอลใส่ศัตรูนะฮะเป็นบอลพลังงานนะฮะสร้าง damage นิดหน่อยเพราะ slow นะสามารถใช้เช็คพุ่มได้นะ skill นี้ส่วน skill ที่สองนะเป็น skill เปิดไฟหรือออกเข้าไฟนะเป็น skill เคลื่อนที่ของน้องแกเองนะฮะน้องแกจะทำการโดดไปจุดที่กำหนดนะฮะหลังจากนั้นน่าจะทำการยกศัตรูขึ้นนะถ้าหากโดนศัตรูนะกดใช้อีกทีเพื่อทิ้งร่างปลอมแล้วก็พุ่งไปที่ทางที่เลือกนะส่วน ultimate นะฮะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเรียกว่าอะไรนะแต่ผมจะเรียกว่าปล่อยพลังอย่างบ้าคลั่งแล้วกันนะแกจะปล่อยพลังอย่างบ้าคลั่งนะสร้าง damage ต่อเนื่องแล้วก็ซีซีต่อเนื่องนะถ้าหากศัตรู up นะฮะหรือถูกทำให้ยกขึ้นนั่นเองนะฮะทุกคนโดยส่วนใหญ่จะใช้ combo หลังจาก skill สองนะไม่ก็หลังจาก stack เต็มนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับกิมิเนียนะฮะต่อมานะในตำแหน่งของเลนกลางนะฮะน้องแกคนนี้คือคิมมี่นั่นเองนะทุกคนในคลิปที่แล้วผมเนี่ยก็เคยเล่นไปแล้วฮะไปดูกันได้นะก็สำหรับใครที่ขี้เกียจไปดูคลิปนั้นนะคลิปนี้นะแล้วผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะฮะเราเริ่มจากความสามารถของน้องแกกันก่อนดีกว่านะฮะโดย passive ของน้องแกฮะการโจมตีปกติใส่ศัตรูนะจะเพิ่มเกจขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากที่เกจเต็มนะการโจมตีของเธอจะไกลขึ้นกระสุนไปเร็วขึ้นและก็ยิงทะลุได้นะแถม damage แรงขึ้นด้วยนะฮะอีกทั้งน้องแกนะสามารถเคลื่อนที่ในขณะโจมตีได้นะแล้วก็สามารถเลือกทิศทางการโจมตีได้อย่างอิสระนะฮะในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะฮะ skill ที่หนึ่งของน้องแกนะน้องแกจะทำการบินขึ้นไปนะศัตรูที่อยู่ในระยะจะโดน damage นิดหน่อยนะเพราะว่าในขณะที่บินน้องแกจะยิงลูกกระสุนนะใส่ศัตรูที่อยู่ในระยะด้วยนะซึ่งลูกกระสุนนั้นจะสร้าง damage นิดหน่อยนะคะแล้วก็ slow ศัตรูนะฮะอีกทั้ง skill นี้เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่แล้วก็ข้ามกำแพงได้ด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพยายามใช้ในจังหวะสำคัญสำคัญนะอย่าใช้เล่นนะในส่วนของ skill ที่สองนะน้องแกจะยิงบอลพลังงานใส่ศัตรูนะศัตรูที่โดนนะจะได้รับ damage พร้อมโดนล็อกขานะฮะในส่วนของ ultimate นะน้องแกทำการชาร์จพลังใส่ปืนของนางนะฮะจากนั้นน่าจะทำการยิงใส่ศัตรูนะฮะศัตรูที่โดนน่าจะได้รับ damage แล้วก็โดน slow นะหลังจากนั้นไม่นานนะวงหุบลงนะรวบศัตรูที่อยู่ในระยะกลับเข้ามานั่นเองนะแต่ว่าถ้าหาก skill เนี้ยชาร์จจนหลอดมันหมดนะมันจะติด cooldown แทนนะมันจะไม่ยิงออกไปนะในส่วนของตำแหน่งป่านะครับผมแนะนำเป็นอลูกานะตัวนี้ผมไม่ต้องสาธยายอะไรมากนะเป็นตัวที่โหดมากๆนะครับผม ถึงโดน nerf มาหลายครั้งแกก็โหดอยู่ดีนะโอเคเรามาดู passive ของพี่แกกันก่อนดีกว่าแล้วก็ความสามารถนะฮะ passive นะฮะหลังจากใช้ skill นะการโจมตีปกติครั้งต่อไปนะจะทำการพุ่งเข้าหาศัตรูนะพร้อมทำ damage นะฮะแล้วก็ skill นี้จะตีแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ถ้าหากตัวศัตรูนั้นเนี่ยเป็น creep ป่านะในส่วนของ skill ที่หนึ่งเป็น skill เคลื่อนที่นะทำการโดดไปจุดที่เลือกนะ slow ศัตรูแล้วก็ทำ damage นะ skill ที่สองนะเข้าใจง่ายง่ายมากๆแบบหลับหูหลับตาก็ยังรู้เลยว่าทำอะไรได้นะพี่แกทำการหมุนดาบรอบตัวนะทำ damage รอบวงนะ เป็น skill ที่แรงที่สุดละมั้งนะสำหรับอลูกานะในส่วนของ ultimate นะลูกาทำการดูดซับพลังงานนะศัตรูที่อยู่ในระยะนะจะโดนลดความเร็วแล้วก็ลดเกราะลงนะไปใช้อีกครั้งหนึ่งฮะจะปล่อยคลื่นดาบใส่ศัตรูนั่นเองนะฮะส่วน passive ของ ulti นะฮะทุกครั้งที่ ulti level up นะเขาจะได้รับดูดเลือดผสมนะฮะดูดเลือดผสมคืออะไรดูดเลือดผสมก็คือเลือดระหว่าง skill กับโจมตีปกตินั่นเองนะเขาได้ทั้งสองนะโดยจะบวกทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเลเวลของ ultimate ที่ถูก up ขึ้นไปนั่นเองนะในส่วนของเลนทองนะผมหลับหูหลับตาผมก็แนะนำให้ได้นะฮะทุกคนนั่นก็คือมิยานั่นเองนะฮะตัวแจกฟรีนะฮะทุกคนสำหรับตัวนี้นะโอเคเรามาดู passive แล้วก็ความสามารถของน้องกันก่อนดีกว่านะน้องมิยามี passive อยู่ว่าการโจมตีนะจะได้ stack จันทรามาหนึ่ง stack นะหลังจากครบห้า stack นะน้องแกจะอัญเชิญเงาจันทรามาโจมตีช่วยนะแถม stack นะจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้ด้วยนะฮะ skill ที่หนึ่งนะทำการ enchant ลูกธนูของนางนะทำให้นางสามารถโจมตีได้หลายเป้าหมายมากขึ้นนะโดยเป้าหมายหลักจะได้รับ damage แรงขึ้นนะแต่ว่าเป้าหมายรอบๆนะฮะจะโดน damage จาก skill เท่านั้นนะส่วน skill ที่สองนะน้องแกทำการยิงลูกธนูไปจุดที่กำหนดนะฮะศัตรูที่โดนนะจะโดนล็อกขาแล้วก็โดน damage นะหลังจากนั้นสักพักนะลูกธนูจะระเบิดออกมานะ slow ศัตรูนะฮะแล้วก็ ultimate นะนางทำการล่องหนนะฮะแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นนะพร้อมได้รับ passive เต็มทันทีนะมีแค่นั้นเลยนะ skill ของมิยานะฮะเรื่องการเล่นนะฮะน้องแกเป็นตัว late game นะถ้าหากโดนกดต้นเกมก็เล่นยากแล้วนะต่อมาในตำแหน่ง roam ฮะเนื่องจากตำแหน่ง roam ฮะมีทั้ง tank แล้วก็ support เพราะงั้นผมขอรวมละกันนะฮะส่วน support จะเป็นตัวแถมนะฮะตัวที่ผมแนะนำสำหรับตัวแทงนะก็จะเป็นไทเกลียวนะฮะมาเห็นนะไม่มี footage ให้ดูนะฮะเพราะว่าผมไม่เล่นแทงนะ โอเคเรามาดู passive ของไทเกลียวกันดีกว่านะดูในคลิปนี้ก่อนนะ โอเคประมาณนี้นะฮะโดยจากที่ดูนะผมจะสรุปให้นะหลังจากที่ไทเกลียวนะได้รับการโจมตีนะฮะไม่ว่าจะทางใดก็แล้วแต่นะเขาจะเพิ่ม stack นะฮะเป็น stack โล่เหนือหัวนะหลังจากที่ stack นั้นเต็มนะการโจมตีปกติของศัตรูครั้งต่อไป damage จะถูกลบออกไปทันทีนะแล้วก็ stack นี้สามารถใช้ skill เก็บได้นะในส่วนของ skill ที่หนึ่งนะฮะ skill ที่หนึ่งของไทเกลียวนะไทเกลียวทำการสร้างคลื่นนะฮะหรือทำการทุบพื้นนะฮะเราจะสร้าง damage สามครั้งนะฮะจะทำ damage แล้วก็ slow นะในส่วนของ skill ที่สอง ทำการไถศัตรูในระยะนะฮะศัตรูที่โดนน่าจะโดนไถต่อเนื่องนะหรือโดนซีซีต่อเนื่องอะไรนะก็ใช้อีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการงัดศัตรูขึ้นนะส่วน ultimate ของไทเกลียวนะ ไทเกลียวนะฮะจะทำการดูดศัตรูเข้ามาหาตัวเองนะฮะโดย ศูนย์จุดห้า วินาทีแรกจะโดนขัดได้แต่ว่า ศูนย์จุดห้า วินาทีหลังนะไม่สามารถโดนขัดได้นะแล้วก็เป็น ซี ซี ต่อเนื่องที่หลุดยากมากๆนะฮะสำหรับไทเกลียวนะเพราะงั้นไทตัวนี้ผมแนะนำเลยนะส่วนอันนี้ฮะผมเนี่ยแถมให้เป็นกรณีพิเศษละกันนะเนื่องจากเขาเป็น support นะตัวละครตัวนี้คือเอสเตนะเอาล่ะเรามาดูความสามารถและก็ skill ของเอสเตกันก่อนดีกว่านะ passive ของเอสเตนะฮะ การโจมตีปกติเขาจะสร้างความเสียหายเป็นเวทนะแต่ว่าต้องเก็บ stack นะฮะโดย stack เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะทุกคนอันนี้ผมแค่เคยดูคนอื่นเล่นนะเพราะผมไม่เคยเล่นเอสเตจริงๆนะในส่วนของ skill ที่หนึ่งของเอสเตนะ นี่ฮะทำการเชื่อมสายใส่เพื่อนร่วมทีมนะจะฟื้นฟู HP ให้เพื่อนร่วมทีมเป็นระยะเวลาสั้นๆนะในส่วนของ skill ที่สองนะ ทำการสร้างวงเวทนะทำ damage หนึ่งครั้งนะหากศัตรูฮะโดนขอบวงเวทนะจะโดน slow หนักมากๆนะแถม skill เนี้ยเปิดตายด้วยนะตัว ultimate ของไอเตส เอสเตสนะทำการร่ายพลังนะฮะทำให้เขาสามารถเชื่อม skill หนึ่งได้ทุกตัวนะที่อยู่ในระยะของเขานะถ้าเป็นเพื่อนร่วมทีมนะก็เขาเนี่ยจะฮิวแรงมากขึ้นแถมระเบิดเลือดมาให้ด้วยนะฮะอันนี้ผมเคยเจอนะผมไม่เคยเล่นเอสเตนะที่เป็น main เอสเตนะช่วยแก้ไขให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะฮะแล้วก็อาจจะมีตัวที่ดีกว่านี้นะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ยกมาพูดไม่ได้ยกมาแนะนำแต่อย่างใดนะฮะ